ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องตอนนี้เรายังอยู่ในบรรยากาศของงาน ที เอ็น พี เอ Junior นะครับ
ต้องบอกว่าใครเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ย กวาดมาโอ้โหงานยุทธยาได้เลยนะ
ได้มินิครับ
mini champion
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
แนะนำก่อนชื่ออะไรพี่
ครับสวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตนะครับ
พี่โอ๊ต
อ่า
ฉายาใส่โอ๊ตอะไรโอ๊ตอะไร โอ๊ตโอ๊ตบักน้ำโอ๊ตบักน้ำ
แล้วปักน้ำอ่า
ใครผ่านบักน้ำเจอโอ๊ตมีปัญหาบอกน็อตบอกน็อต
ใช่ ใช่เจอด่านเจอด่านเจอด่านทำไง
จะขับจาก เจอด่านบอกโอ๊ต โอ๊ตติดแทน
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตได้รางวัลอะไรครับผม
ได้ winner หนึ่งรางวัลครับ แล้วก็ที่สองหนึ่งรางวัลที่สามหนึ่งรางวัลครับ
อ่า โอ้ยหนึ่งสองสาม
ใช่ครับ
เรียงมาเลย
ครับ
เรียงมาเลย
แหมเอาให้ล่มจมเลยนะ
สามรางวัลก็
สามถุง
สามถุงนะครับยินดีสองถุงนี่นะครับขอบคุณที่ให้อัพได้เป็นส่วนร่วมในการดูแลปลาท่านนะครับ
อยากไปอยากไปอยากไป อ่าขอบคุณมากครับ
ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ รอบหน้าเอาให้อยู่
อ่า
ครับ
ครับแจกเก่งครับ
จะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกละมาต่ออัพ อัพกันให้กระจุย ไว้ให้คนเลี้ยงปลาทุกท่านได้เอาไปคุย นี่คืออาหารปลาสุเทพพระเจ้าให้ตัวอ้วนตัวเป้ง ให้ตัวล่ำกระเด้งบึ้มสะบัดหางทีตีน้ำกระเซ็นกระจุยกระจาย คู่แข่งมาเห็นต้องอิจฉาทุรนทุราย เพราะเราเน้นที่สุขภาพสุดคุ้มโยนให้